จะนะอยากจะแบ่งปันนะฮะพระคำของพระเจ้านะครับ ใน ลูกานะครับบทที่14ข้อที่25ถึงข้อที่33นะครับ พระธรรมลูกาบทที่นะ14นะครับข้อ25ถึง33พระคัมภีร์ได้กล่าวบอกว่าฝูงชน กลุ่มใหญ่ร่วมเดินทางไปกับพระเยซูพระองค์ทรงหันมาตรัสกับพวกเขาว่าถ้าผู้ใด มาหาเราและไม่ได้รักเรา มากกว่าบิดามารดาบุตรและภรรยาและพี่น้องชายหญิงของตนถึงแม้ว่าชีวิตของเขาเองผู้นั้นจะเป็นสาวกของ ผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้และผู้ใดที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนและตามเรามา ก็เป็นสาวกของเราไม่ได้สมมุติว่าใครในพวกท่านต้องการสร้างหอคอยเขาจะไม่นั่งลง ประมาณค่าใช้จ่ายก่อนหรือ ว่ามีเงินทองพอจะสร้างให้เสร็จหรือไม่ เพราะถ้าเขาวางรากแล้วไม่ได้สร้าง นะไม่อาจสร้างให้เสร็จทุกคนก็เห็นจะเยาะเย้ยเขาว่าคนนี้เริ่มก่อสร้างแต่ไม่สามารถทำให้เสร็จ หรือสมมุติว่ากษัตริย์องค์หนึ่งกำลังจะทำสงครามกับอีกกษัตริย์อีกฝ่ายหนึ่งพระองค์จะไม่ทรงนั่งลงคิด ดูก่อนหรือว่าตนมีกำลัง 10,000 จะสู้กับ อีกฝ่ายหนึ่งที่มี 20,000 ได้หรือไม่ หากสู้ไม่ได้จะต้องส่งทูตไปเจรจาขอสงบศึกตั้งแต่ อีกฝ่ายยังอยู่แต่ไกลในทำนองเดียวกันไม่ว่าใครในพวกท่าน ที่ไม่ได้สละทุกสิ่งที่ตนมีเขาก็เป็นสาวกของเราไม่ได้นะครับ พี่น้องครับวันนี้อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปันพี่น้องนะครับ จากพระคำตอนนี้นะครับว่านะฮะวันนี้เราจะมีพระเยซูที่เป็นต้นแบบนะครับของการทำพันธกิจนะครับนะวันนี้อยากจะแบ่งปันเรื่องว่าจงเป็นสาวกนะครับจงเป็นสาวกไม่ใช่แค่แฟนคลับนะครับเราจะเป็นสาวกแท้นะครับเราจะเป็นคนที่ติดตามพระเยซูนะครับเอาจริงเอาจังนะครับกับการตอบสนองต่อพระเยซูนะครับเราไม่เพียงแค่เป็นผู้นะผู้ติดตามแบบแฟนคลับนะครับ FC นะเราจะไม่เป็นแค่นั้นนะแต่เราจะเป็นคนที่นะครับติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างนะครับที่เราเห็นพระคำของพระเจ้า ได้พูดถึงและเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือการที่นะฮะการที่เราจะ เห็น ชีวิตของเรานะครับที่จะตอบสนองพระเยซูว่าเราจะเป็นสาวกนะฮะของพระเยซูเนี่ยก็คือต้องรักพระเยซูมากกว่าบุคคลนะครับหรือสิ่งใดๆนะครับเราจะต้องรักพระเยซูนะครับมากกว่าบุคคลหรือสิ่งใดๆแสดงว่าอะไรครับให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งครับ นะถ้าเรารักพระเจ้านะครับเราก็จะเข้าใจว่าเราจะรักคนอื่นอย่างไรเราจะรักครอบครัวของเราอย่างไรเราจะรักลูกหลานของเราอย่างไรเพราะพระเยซูเป็นนะเป็นพระเจ้าที่สำแดงความเป็นพระเจ้าแห่งความรักใช่ไหมนะครับในพระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ได้นะ และไม่ได้รักเรามากกว่าบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงของตนนะหรือแม้แต่ชีวิตของเขาเองผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า นะ ความรักที่เราเองนั้นจะต้อง ให้มาเป็นที่หนึ่งคือความรักที่มีต่อพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ รักพระเจ้าได้มากนั้นนะก็ สามารถที่จะอะไรครับตอบสนองนะต่อความรักที่พระองค์มีต่อเราด้วยการสิ้นพระชนของพระองค์ที่ไม้กางเขนนะพระองค์ทรงยอมสละชีวิตนะครับนะเพื่อชำระเรายกโทษให้กับเราเพื่อเราจะสามารถที่จะ มีความบริสุทธิ์แล้วก็ สามารถที่จะอะไรครับสามารถที่จะสำแดงสิ่งนี้นะครับอย่างบริสุทธิ์ใจนะครับที่จะรักคนอื่นได้เมื่อก่อนเราอาจจะมีเงื่อนไขนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นบางคนที่เป็นทีมงานเป็นสมาชิกของเราเนี่ยนะครับบางคนก็มีเงื่อนไขกับเราเยอะเลยแต่พอเราสำแดงความรักของเขาเหมือนอย่างพระเยซูที่สำแดงความรักให้กับสาวกนะครับในที่สุดนะครับนะเขาเองก็ เปลี่ยนท่าทีใหม่นะครับ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตใหม่นะ2 โครินธ์บทที่นะ15นะครับก็17ใช่ไหมนะ2 โครินธ์บทที่5ข้อ17ก็บอกว่านะพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตได้นะพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตของเราได้ชำระเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับพระเจ้าก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตของเราได้พระเจ้าก็พร้อมที่จะนะครับให้ สิทธิพิเศษให้สิทธิอำนาจของพระองค์ให้กับเราแก่เราทุกคนได้นะครับ ในมาระโกนะครับ บทที่7ข้อที่10ก็พูดเช่นเดียวกันนะครับ นะในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่25นะครับก็กล่าวบอกว่าฝ่ายสามีจงรักภรรยาของตนเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์นะเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและพระองค์ทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรเห็นไหมครับที่ ผมบอกว่าอะไรครับพระเยซูนั้นทรงเริ่มต้นที่จะรักเราก่อนเริ่มต้นที่จะมอบนะฮะความรักของพระองค์เพื่อคริสตจักรก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนคือคริสตจักรนะครับของพระเจ้าเราก็จะเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะ สำแดงความรักนะครับ นะพระองค์ สอนเรานะครับว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เป็นสาวกแท้นะครับไม่ใช่แฟนคลับเนี่ยนะครับก็ขอพระเจ้าช่วยให้เราเองนั้นเป็นคนที่รักพระเยซูนะครับมากกว่าบุคคลหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ สิ่งที่สองครับพี่น้องครับสิ่งที่สองก็คือแบกกางเขนติดตามพระเยซูนะครับแบกกางเขนติดตามพระเยซู ผู้ใดที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนและตามเรามาจะเป็นสาวกของเราไม่ได้แสดงว่าอะไรครับในพระวจนะของพระเจ้าได้ย้ำให้เราได้เห็นภาพสะท้อนว่าหากผู้ใดนะครับปรารถนาจะตามพระองค์ปรารถนาที่จะติดตามพระองค์จะต้องอะไรครับปฏิเสธตัวเองใช่ไหมนะครับนะพระคำของพระเจ้ารับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามานะครับเพราะผู้ใดที่ต้องการเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดที่จะได้ชีวิตนะครับ นะได้พลีชีวิตของเขาผู้นั้นก็จะรอดใช่ไหมครับในลูกาบทที่9ข้อที่23ถึงข้อที่24นะครับก็ทำให้เราได้เห็นว่า วันนี้นะครับคนที่ นะฮะติดตามเป็นสาวกพระเยซู ต้องพร้อมที่จะรับแอกครับพร้อมที่จะแบกกางเขนเนาะนะครับพร้อมที่จะแบกภาระครับนะฮะงานของพระเจ้าไม่ได้สุขสบายงานของพระเจ้าไม่ได้นะครับโอ้นะฮะนอนกินนอนนะครับแล้วก็นะครับพักผ่อนเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่นะครับแต่งานของพระเจ้าคือการที่เราจะต้องเหนื่อยจะต้องทำงานของพระเจ้าด้วยความตั้งใจแล้วก็ รู้ว่าการเกิดผลนั้นมาจากความสัตย์ซื่อแล้วก็การเกิดผลมาจากพระเจ้าเนี่ยแน่นอนครับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราเองนั้นไม่ได้เป็นสาวกที่แบกกางเขนนะครับติดตามพระเยซูงั้นท่าทีของการแบกกางเขนจะต้องอะไรครับจะต้อง ไม่บ่นด้วยนะครับแต่จะต้องยินดีครับยินดีรับกางเขนเพราะกางเขนที่พระเยซูให้เราแบกนั้นเหมาะสำหรับเรานะครับไม่ได้หนักจนเกินไปไม่ได้ดูนะใหญ่จนเกินไปหรือนะไม่ได้เป็นภาระที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารับไม่ไหวพระเจ้ารู้จักเราแต่ละคนนะเรียนรู้ที่จะแบกนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับถ้าเราสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยพระเจ้าจะให้ของมากใช่ไหมนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อในของมาก ในของเล็กน้อยพระเจ้าจะประทานของมากถ้าเราสัตย์ซื่อในงานเล็กน้อยงานใหญ่ๆนะฮะเราก็สามารถทำได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอให้ชีวิตของเราเหมือนเป็นภาพของการที่เรายอมถูกตรึงนะฮะที่กางเขนนะครับเหมือนอย่างพระเยซูเนาะนะครับอย่างเช่นในกาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะครับที่บอกว่าอะไรครับนะฮะข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วนะครับข้าพเจ้าไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้านะครับชีวิตของข้าพเจ้าจะดำเนินอยู่ในร่างกายนี้หรือไม่อยู่ก็ดีนะครับนะข้าพเจ้าจะดำเนินอยู่โดยศรัทธาในนะพระบุตรของพระเจ้านะครับผู้ทรงรักเราและทรงเสียสละ ชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรานะครับเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่สองครับก็คือยินดีแบกกางเขน นะครับการที่จะเป็น นะฮะสาวกนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นแค่แฟนคลับอาจจะไม่ต้องแบกหรอกครับอาจจะเป็นแค่คน ที่คอยสังเกตคอยดูคอยชมนะครับพวกแฟนคลับเขาก็จะชมเน็ตไอดอลของเขานะครับคอยชื่นชมอย่างเดียวนะครับแต่คนที่เป็นสาวกจะต้องอะไรครับจะต้องร่วมแบกครับจะต้องร่วมลงสนามด้วยนะครับเป็น ไม่เพียงแค่เป็นผู้ชมเท่านั้นแต่ต้องเป็นผู้ที่จะลงเล่นด้วยนะครับนะสิ่งที่3ครับพี่น้องครับประการที่3ก็คือนะประมาณราคาแห่งการเป็นสาวกนะครับเราต้องประมาณราคาสมมุติว่า สมมุติในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับสมมุติว่าใครในพวกนะครับ ในพวกท่านต้องสร้างหอคอยเขาจะไม่นั่งลงประมาณค่าใช้จ่ายก่อนหรือว่ามีเงินพอจะสร้างหรือไม่ ถ้าพวกเขาวางรากแล้วจะไม่สามารถสร้างให้เสร็จทุกคนที่เยาะเย้ยเขาว่าเขาคนที่เริ่มก่อสร้าง แต่สร้างไม่สำเร็จนะแต่ก็ไม่สามารถสร้างให้สำเร็จนะครับหรือสมมุติว่ากษัตริย์องค์หนึ่งนะครับกำลังทำสงครามอีกกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะไม่คิดลงก่อนหรือว่ามีเพียงแค่อะไรครับกองทัพอยู่แค่10,000 คนจะไปสู้กับ20,000ได้อย่างไรใช่ไหมครับนะก็ต้องไปเจรจาครับส่งทูตไปเจรจานะครับสงบศึกซะนะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูกำลังบอกว่าอะไรครับวันนี้เราต้อง เขาเรียกประเมินนะฮะราคาแห่งการเป็นสาวกนะครับพระเยซูเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่นะครับมีคุณค่ามี ยิ่งกว่ามูลค่าเนาะเป็นผู้ที่มีคุณค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเยซูแน่นอนครับเราต้อง คิดนะครับเราต้องนะฮะพระเจ้าบอกให้เรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังสิ้นสุดความคิดใช่ไหมนะครับเราต้องสุดกับพระเจ้าในทุกๆเรื่องแล้วเราจะเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูได้เป็นอย่างดีครับนะพระเยซู ทรงมีค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เรารู้เถอะครับว่านะครับถ้าพระเยซูเป็นผู้ที่มีความบริบูรณ์เป็นผู้ที่มีความพร้อมมั่งคั่งที่จะคอย เป็นแบ็คให้กับเราคอยสนับสนุนเรานะครับวันนี้พระเยซูจะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะไม่ปล่อยให้เรานะครับทำงานเหนื่อยโดยที่ไม่ได้รับการ เลี้ยงดูไม่ได้รับการตอบแทนนะครับพระเจ้าจะตอบแทนเราอย่างดีพระเจ้าจะดูแลสาวกของพระองค์อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากหนุนใจ พี่น้องทุกท่านนะครับนะหนุนใจผู้นำผู้รับใช้พระเจ้านะครับว่าเราจะเป็นนะครับสาวกเนาะไม่ใช่แค่แฟนคลับนะครับก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับขอพระเจ้านำนะครับให้พระวจนะตอนนี้นะครับที่ได้ แบ่งปันพี่น้องนั้นก็จะทำให้เราได้รับข้อคิดดีๆเนาะในการที่จะ แสดงออกแสดงท่าทีแรงจูงใจของเราให้ถูกต้องนะครับเพื่อเราจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตของเรานะครับเราต้องจ่ายราคานะฮะเราต้องเสียสละเราต้องนะครับยินดีที่จะอะไรครับนะสละสิ่งสารพัดเพื่อติดตามพระเยซูเป็นสาวกเนาะไม่ใช่แฟนคลับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้ เราทั้งหลายจะเป็นคนที่ยินดีที่จะจ่ายราคายินดีที่จะเสียสละยินดีที่จะ เหยียดออกไปเพื่อแผนการของพระเจ้าจะบรรลุผลพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้ข้าพระองค์ต้องวิตกกังวลอย่าให้ข้าพระองค์ต้องมีความกลัวมีความกังวลใดๆแต่ขอประทานความเชื่อแรงจูงใจที่ถูกต้องและรวมถึงการที่เราทั้งหลายจะมีภาระใจในงานของพระเจ้าวันนี้ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจข้าแต่พระเจ้าในการที่จะตอบสนองพระองค์เริ่มต้นด้วยความรักที่มีความเชื่อศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ในพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะและไม่มีทางอื่นใดที่เราทั้งหลายจะต้องพ่ายแพ้จะต้องกังวลกระวนกระวายใจแต่พระเจ้าบอกว่าให้เราเองนั้นได้มีความมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะเห็นการทรงนำที่ชัดเจนพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่อด้วยใจที่หนักแน่นในการติดตามพระองค์ต่อไปขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนครับ นะฮะตอนนี้ก็นะครับ 6:30 น.